สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับคุณหนึ่งอีกแล้วนะคะ ใน ครูหนึ่งนอร์เวย์นะคะ ก็ครูก็ทำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของคุณแม่อะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเองก็เป็นคุณแม่ลูกสอง ถ้าใครติดตามดูก็จะรู้ว่า ความฝันของตัวหนึ่งเองอะค่ะ คือการเป็นแม่บ้านเต็มเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่ว่า เราจะได้มีเวลาอยู่กับลูก เนาะ อ่ะ วันนี้หนึ่งจะพูดเรื่องอะไร ก็อ่าหนึ่งจะพูดเรื่อง Circle of Security เนาะ อันนี้นะคะ อ่า เรามาดูกัน ก็คือ อ่า เขาเชื่อว่าเด็กๆอะค่ะ ที่จะเติบโตขึ้นมาเป็น ผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เติบโตขึ้นมาเป็นเพื่อนที่ดี เป็น อ่า สามี เป็นภรรยาที่ดี เป็นบุคคลที่ดีมีคุณภาพของสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับ อ่า ประสบการณ์ในวัยเด็กของเขาอะค่ะ ว่าเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหน พ่อแม่เขาเลี้ยงดูเขามายังไงนะคะ อันเนี้ย ที่หนึ่งได้มีโอกาสได้ได้เรียนรู้เนี่ยก็เพราะอาชีพล่ามนะคะ ก็คือหนึ่งทำอาชีพล่ามเป็นอาชีพเสริม แต่ว่าภายในปีหน้าอาจจะเป็นอาชีพหลักนะ อันนี้เดี๋ยวลองมาดูกันอีกที อืม ก็คือคนที่เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติเขามีความท้าทายหรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูก การตั้งกฎเกณฑ์กับลูก การบอกอะไรแล้วลูกไม่เชื่อฟัง หรือว่าทะเลาะกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะปรึกษาหน่วยงานของรัฐที่ชื่อบานวัน บานวันเชนเนสตานะคะ ก็คือหมายความว่าเป็นอองค์กรที่พิทักษ์สิทธิเด็ก ก็คือเขาจะถือว่าเด็ก คือทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดของประเทศ เพราะถ้าเด็กมีปัญหา มันจะเกิดคอสในการแก้ไขเนี่ย เยอะมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จัดการได้ตั้งแต่ต้นเหตุจะทำให้คอส ในการเป็นรัฐสวัสดิการของนอร์เวย์ค่ะ ถูกลง เพราะฉะนั้นน่ะทำไมหน่วยงานนี้ถึงมีอำนาจเยอะ เพราะว่าบางคนอาจจะกลัวนะคะว่าหน่วยงานนี้แบบเฮ้ยมาพรากลูกพรากแม่อะไรเงี้ย เพราะว่าเด็กที่แบบ พ่อแม่เขา control ไม่ได้ หรือว่าอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้ เขาจะมีหน่วยงานนี้ค่ะ เอาไปแล้วก็เอาไปอยู่ในสถาน คือมันไม่ใช่สถานพินิจแบบบ้านเราเนาะ แต่ว่ามันก็คือไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นั่นเองค่ะ หรือว่าแบบเอาไปมอบให้พ่อแม่อุปถัมภ์เลี้ยงดู เพราะว่าพ่อแม่อุปถัมภ์มีความพร้อมมากกว่ามากกว่าในการเลี้ยงดู ลูกหรือว่าเด็กคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เข้ามาถึงเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่า อ่าหนึ่งจะแปลเป็นภาษาไทยว่าว่าวงจรความมั่นคงละกันอ่าวงจรความมั่นคง เขาก็จะพูดถึงว่าพ่อแม่เนี่ยนะคะมีมือสองมือเนาะ มืออีกข้างมือข้างแรกนะคะ ก็จะเป็นมือที่คอยปกป้องให้ความมั่นคงกับลูกอะค่ะ คือเป็นมือที่แบบ คอยโอบอุ้มลูกเนาะ แล้วก็ มือที่สองเนี่ยนะคะ ก็คือแบบเป็นมือที่แบบคอยผลักเขาออกไปให้ไปผจญภัยหรือว่า ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะค่ะ ที่เขาไม่เคยเจอใน ในโลกในโลกภายนอกที่แบบออกไปจากอ้อมอกแม่อย่างเงี้ยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือคอร์สเนี้ยมันจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของว่า ดูซิว่าณขณะนั้นนะลูกต้องการอะไรนะคะ อย่างเช่นลูกสะดุดล้ม ถ้าเมืองไทยเราก็จะแบบ โอ้ยไม่เป็นไรเจ็บไม่ต้องร้องอ่ะไปเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาก็จะสอนแตกต่าง ก็คือเขาจะสอนให้อ่านความรู้สึกลูกตรงนั้น แล้วก็พูดออกมาเป็นความพูดอะค่ะ เขาเรียกว่า sette ord på det นะคะ ก็คืออย่างสมมุติถ้าลูกอ่าเขาจะฝึกนะคะ ในในคอร์สเนี่ยเขาจะฝึกเลย ก็คือให้ดูวิดีโอก่อนแต่ละสถานการณ์ แล้วเขาก็จะมาพูดคุยกับพ่อแม่ว่าเออ ในสถานการณ์อย่างนี้นะ ลูกรู้สึกยังไง แล้วก็ลูกต้องการยังไงนะคะ อย่างเช่นลูกล้มอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนหนึ่งก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ต้องร้องหยุดร้องไม่เห็นเจ็บเลยอ่ะไปเล่นต่ออะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งอ่าวิธีการเนี้ย มันเหมือนกับเราอะไปปฏิเสธความรู้สึกของลูก ซึ่งวิธีการที่ถูกต้องอะค่ะ เขาจะบอกว่า อ๋อแม่เห็นแล้วว่าลูกอะล้ม อืม เจ็บใช่ไหมคะลูก มาเดี๋ยวแม่กอด แม่โอบแม่อุ้มแม่เป่าให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าการเติมเต็มถ้วยความรักนะคะ คือทุกคนนะคะ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่อะเขาจะมีถ้วย อ่า อันนี้เป็นอุปมาอุปไมยเนาะ ไม่ใช่ถ้วย <laughs> ถ้วยจริงๆเนาะ ก็คือเราอะค่ะ จะมีถ้วยความรักหรือว่าเป็นแบต อ่า เป็นแบตเตอรี่ความรักอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือถ้ามันเหลือน้อยอะ เราก็ต้องการคนที่มาให้กำลังใจเรา ต้องการคนที่มาโอบกอดเรา ต้องการคนที่แบบมาคอยดูแลเอาใจใส่ เพื่อถ้วยนี้มันก็จะเอ่อล้นขึ้นมาด้วยความรักความเอาใจใส่อย่างเงี้ยค่ะ พอถ้วยมันเต็ม พอถ้วยมันเริ่มอิ่มเงี้ยค่ะ ก็เขาก็จะหายร้องหายงองแง แล้วเขาก็จะออกไปเล่นใหม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือ ให้ดูแลความเป็นอยู่ของเขานะคะ เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างนะคะ แล้วก็รักเขาพยายามพูดบ่อยๆนะคะ พูดทุกวันอย่างหนึ่งเนี่ย พูดทุกวันส่ง message ทุกวันนะคะ บอกเขาว่าเรารักเขา เขาเป็นเด็กดีในแบบที่เขาเป็น เขาสวยงามในแบบที่เขาเป็น เขาเป็นคนที่น่ารักในแบบที่เขาเป็นนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเขาจะต้องทำอะไรเขาถึงน่ารักไม่ ก็คือเขาดีอยู่แล้วค่ะในแบบที่เขาเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ช่วยลูก อย่างถ้าสมมุติ ลูกสเตรสซักคือลูกเครียดมาก อย่างมีอยู่วันหนึ่งเนาะ เมียเขาก็เครียด เขาแบบเขาจะต้องห่อของขวัญ เขาจะต้อง เตรียมงานไป pyjamas party นะคะ แล้วเขาก็แบบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยลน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 ถ้าแต่ก่อนอ่ะเราก็จะแบบทำเองสิ ลูกต้องฝึกทำเองอย่างนี้นะคะ แต่เราเห็นแล้วแหละว่าสถานการณ์เขาเครียดแล้ว เราก็จะบอกลูกว่าเอาอย่างนี้ลูก เดี๋ยวลูกอ่ะลงไปเปลี่ยนเป็นชุดนอนเนาะ เพราะว่ามันเป็นปาร์ตี้ชุดนอนเนาะ เดี๋ยวมาม่าห่อให้ของขวัญเนี่ยไม่เป็นไรมาม่าห่อให้ แล้วเดี๋ยวลูกค่อยขึ้นมาเขียนชื่อเพื่อน มาทำการ์ดวันเกิดอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะแบบว่า แบบหายใจได้โล่งขึ้นอย่างเงี้ย อืม อันนี้ค่ะคือการช่วยลูกเนาะ คือเราเห็นแล้วเราว่าแบบเออมันไม่ทันหรือว่าเขายังทำ skill เนี้ยไม่ได้ เราก็ต้องยื่นมือเขาไปช่วยนะคะ อีกอย่างนึงนะคะ คือแบบ ให้ใช้เวลาอยู่กับลูกอย่างมีความสุข คือลูกไม่ต้องการแบบ ไปเล่นที่แพงๆ จ่ายค่าเข้าแพงๆ หรืออะไรนะคะ สิ่งที่ลูกเขาต้องการมากที่สุดก็คือการได้มีเวลาอยู่กับเรา และเรามีความสุข คือแสดงออกให้เขาเห็นนะคะ ว่าเรามีความสุขในการที่เราอะได้มีเวลาอยู่กับเขา คืออาจจะแบบ อย่างหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าแม่อยู่บ้านก็จะทำข้าวเหนียวหมูปิ้ง ทำ ไข่เจียว ผัดผัก ผัด ข้าวผัดอะไรก็ว่าไปนะคะ คือแบบว่าให้ให้เขาเห็นนะคะ ว่าแบบเออเรา เรา enjoy เขาอะเออไม่ใช่แบบเขาเป็นภาระที่เราจะต้องมาเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ต่อไป ก็คือ ถ้าลูกวิ่งเข้ามากอด อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่จะต้องอ้าแขนแล้วก็กอดลูก ห้าม ดูดูมือถือแล้วก็แบบเออเดี๋ยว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 ฉันกอดลูกอะไรอย่างงี้ไม่เอานะคะ ก็คือวินาทีนั้นนะคะ มันจะเป็นวินาทีที่เราอะ จะจะยืนยันกับเขาอะว่าเราอะอยู่ตลอด เราอะพร้อมที่ ที่จะเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นอะที่จะสวมกอดเขาได้ตลอด นะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆ ซึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ perfect หรอกค่ะ หนึ่งก็มีบ้างอะที่แบบเออทำงานติดพันเนาะทำงานติดพันอะไรเงี้ย แล้วเขาจะแบบ คูสคูสคูสนี่ก็คือแบบว่าให้มากอดหน่อยให้มากอดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีอะเราไม่ไม่ได้ให้เขาตรงนั้นทันที อย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับปฏิเสธลูกอะค่ะ อย่าทำ อันเนี้ยอย่าทำ เพราะฉะนั้นอะ คนที่เป็นสำคัญอันดับหนึ่งก็คือลูกเรานะคะ ไม่ใช่มือถือนะ คุณแม่คุณพ่อนะ <laughs> อ่า ต่อมานะคะ ก็คือมีหน้าที่ปกป้องเขาค่ะ จากภัยอันตรายทั้ง Physical แล้วก็ mental นะคะ ทุกอย่าง comfort me comfort me ก็คือแบบว่าให้เขารู้สึกสบายเวลาที่อยู่กับเราอะค่ะ ไม่ใช่รู้สึกเหมือนแบบกำลังโดนสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็ delight in me delight in me หมายความว่า ก็ให้แบบชื่นใจอะทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเราชื่นใจเวลาที่เราอยู่กับเขานะคะ แล้วก็อันนี้สำคัญอันสุดท้าย organize my feeling organize my feelings หมายความว่าโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะ เขาจะงงอะเขาจะไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกของคนเราอะของเด็กอะมันมีอะไรบ้าง บางทีเขาไม่รู้หรอกว่าการที่แม่บอกว่าไม่ให้กินขนม เพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์ที่นอร์เวย์กินขนมได้เฉพาะวันเสาร์ <laughs> เขากลัวเด็กเขากลัวเด็กฟันผุนะคะ เขาก็จะบอกว่า อ้าวแล้วยังไงอ่ะเขาก็โมโหไงเขาก็ร้องไห้ไง อดกินขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเด็กตัวเล็กเขาจะไม่รู้ว่าอันนั้นอะคืออารมณ์โมโห อารมณ์โกรธ ที่นี่เขาจะฝึกว่าให้คุณพ่อคุณแม่นิ่งๆ แล้วก็บอกลูกเลยบอกว่าอ๋อแม่รู้นะว่าลูกโกรธ ลูกโมโหที่ลูกไม่ได้กินขนม เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์มาม่าป๊าป๊าเลยไม่ได้ให้ลูกกิน เพราะว่าเดี๋ยวจะฟันผุเออก็คือเราจะต้องนิ่งๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราปี๊ดลูกก็จะยิ่งแบบปี๊ดมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้เลย อันนี้ก็คือมันจะเป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ และยิ่งเราทำเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ bonding ของเราอะค่ะ คืออความสัมพันธ์ของเรากับลูกก็จะก็จะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แล้วพอเขามีอะไรอะเขาก็จะมาหาเรา เขาก็จะมาเล่ามาปรึกษากับเรา อันเนี้ยใช้ได้ทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กที่ยังไม่พูด จนถึงวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ แล้วอันเนี้ยมันหนึ่งคิดว่าใช้ได้กับคนโตด้วยในเรื่องของการเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยที่ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นคู่สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกัน ทุกคนต้องการนะคะว่าแบบทุกคนต้องการความรักความห่วงใย ความเอาใจใส่นะคะ แล้วก็การสนับสนุนให้เราออกไปเจอโลกกว้าง แล้วก็พอเวลาเราเหนื่อยเราท้อเรามี backup ที่แบบว่าเป็นคนคอยหนุนหลังเราอย่างเงี้ยค่ะวันนี้คุณหนึ่งก็มาแชร์เท่านี้นะคะ ก็เข้าไป search ได้นะคะ ชื่อ Circle of Security นะคะ ส่วนภาษา Norsk เนี่ยเขาจะเรียกว่า Trygghet อ่า Sikkerhet Trygghet Sikkerhet นะคะสำหรับวันนี้คุณหนึ่งลาไปก่อนค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบสาระดีๆอย่างนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยถ้าใครแบบเออฝึกแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย